สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ห้าร้อยหกสิบเอ็ดกันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะท่านหากวันนี้นะคะ ท่านสนใจหมายเลขสิบนะคะ ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขสิบได้เลยค่ะ ท่านก็จะได้รับองค์นี้ไปเลยนะคะ เป็นพระครูวิริยกิติหรือเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีหนึ่งสองนะคะคุณท่านเหรียญหน้ากากทองนะคะ องค์งามมากๆค่ะ พร้อมเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะ หรือท่านใดนะคะสนใจหมายเลขสิบสามนะคะ ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขสิบสามได้เลยค่ะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ รุ่นพันล้านเนื้อลงยางามๆค่ะคุณท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ หรือท่านใดสนใจหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ เป็นหลวงพ่อปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ และหลวงพ่อแดงค่ะ สนใจรายการไหนนะคะ ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปนะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะท่านขอเปิดด้วยงานพระสายประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑวัดบางนมโคค่ะ จังหวัดอยุธยาประเภทเป็นพระเนื้อดินเผานะคะ ได้รับรางวัลที่หนึ่งค่ะท่าน ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะท่านพิมพ์ขี่ครุฑนะคะ องค์งามมากๆค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านดูนะคะ ตรงด้านบนนะคะ ก็จะมีผงมหาอุดนะคะ ปิดไว้ด้วยนะคะ พิมพ์งามๆค่ะท่าน รายการที่หนึ่งวันนี้ท่านใดศรัทธานะคะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะ ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่าน มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะท่านใดว่างนะคะ เข้ามารับชมกันได้เลยนะคะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑค่ะ เนื้อดินยอดนิยมนะคะ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นค่ะท่าน สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ พิมพ์ท่านชัดนะคะ ตรงด้านบนท่านดูนะคะ จะมีผงมหาอุดนะคะท่าน ผงมงคลนะคะ ปิดอยู่ด้วยนะคะท่าน รายการนี้นะคะ องค์สภาพสวยมากๆเลยนะคะ ได้รับพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะท่าน แบ่งปันนะคะ หมายเลขหนึ่งที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดปิดทันได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองค่ะ หมายเลขสองรายการนี้นะคะเป็นพระสังวรพิมลหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีน้ำทันกทมนะคะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่เนื้อผงใบลานค่ะ ใต้ฐานนะท่านอักขระไว้ว่าวัดประดู่ฉิมพีนะคะเป็นพิมพ์จำตุ๊กตาใหญ่นะท่านรายการนี้นะคะได้รับพร้อมกล่องค่ะท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะท่าน ให้ทันกันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะหมายเลขสองค่ะ ท่านดูนะคะใต้ฐานค่ะมีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะท่านปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะไม่พลาดนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังยันนะค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามค่ะหมายเลขสามรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญขันน้ำมนต์ดวงเศรษฐีของหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะท่านจังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้นะคะเป็นขันน้ำมนต์เนื้อทองแดงรมดำค่ะท่านใดศรัทธาวันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านดูหน้าเหรียญนะคะลายเส้นคมลายเส้นลึกค่ะดวงตานะคะเป็นทรงหยดน้ำท่านชัดค่ะ เหรียญงามมากๆเลยนะคุณท่านถ่ายจากกล้องสดนะคะท่านใดศรัทธาหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะไม่พลาดนะคุณท่านเหรียญงามมากๆค่ะเหรียญกลมใหญ่เลยนะคะเหรียญขันน้ำมนต์ค่ะให้ดูด้านหลังกันนะคะ เหรียญดวงเศรษฐีนะคุณท่านสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ ปีสามหกนะคะแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะวันนี้ไม่รอช้าที่สี่ร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะหมายเลขสี่รายการนี้น้องท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะเรียกกันว่าเป็นกิ่งไผ่สวัสดีครบรอบหนึ่งปีศาลเจ้าแม่สุชาดาเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดค่ะ กิ่งไผ่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านปล่อยแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินเลยนะคะท่านเป็นกิ่งไผ่นะคะ ท่านดูค่ะถ่ายจากกล้องสดให้รับชมกันชัดๆเลยนะคะ เป็นพระกิ่งไผ่ของหลวงพ่อเกษมนะคะท่านใดศรัทธาปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะดูด้านหลังเหรียญกันนะคะ สำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะท่านเป็นเหรียญปีหนึ่งแปดนะคะ เหรียญงามมากๆเลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หมายเลขห้าวันนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะคะรายการนี้ค่ะท่านดูนะคะฐานนะคะท่านฐานเจ็ดชั้นฐานท่านเต็มนะคะไม่แตกไม่บินใดๆทั้งสิ้นค่ะอกท่านเต็มนะคะท่านเสียนทั้งแหลมนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นค่ะท่านใดศรัทธาองค์นี้ปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาที่อยู่รับชมกันมานะคะท่านวันนี้ให้ทันนะคะเฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวเท่านั้นค่ะท่านสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพิมพ์นี้นะท่านเป็นพิมพ์เกตชัยโยนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกค่ะหมายเลขหกรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะคะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะพิมพ์ปกโพนะคะท่านเก้าใบนะคะองค์งามมากๆค่ะท่านท่านดูนะคะมวลสารเดิมๆค่ะ องค์พระผิวนะท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะพิมพ์ปกโพรายการนี้พิเศษให้เลยนะคะ อี พี นี้ อี พี เดียวให้ทานกันนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านท่านใดศรัทธาต้องการเก็บนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ รายการนี้นะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะหมายเลขเจ็ดรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะคะท่านเป็นพิมพ์เจดีย์นะคะท่านใดตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไม่พลาดนะคะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะเป็นพระเนื้อผงนะคะมวลสารเดิมๆเลยนะคะท่านพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะคะนิยมเก็บกันนะคะท่าน สามารถนำไปเลี่ยมใส่กรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะหมายเลขแปดรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะคะท่าน ฐานท่านเต็มนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะท่านไม่มีหักซ่อมนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะท่านใดไว้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะแบ่งปันนะคะที่สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ เฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้มาปล่อยแบ่งปันนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บวันนี้ค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่เก้าค่ะหมายเลขเก้าวันนี้นะคะเป็นวัดระหารไร่นะคะท่านหลวงปู่ทิมนะคะหน้ากล่องนะคะท่านอักขระไว้ท่านชัดนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมค่ะรายการนี้นะคะเป็นเททองและปลุกเสกโดยพระครูภาวนาภิรัตหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะรวมห้าองค์นะคะท่านเป็นของหลวงปู่ทิมนะคะมีทั้งมีทั้งหมดห้าองค์นะคะท่านมีพระรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะหนุมานหลวงปู่ทิมของท่านพระกิ่งชัยวัดหลวงปู่ทิมนะคะพระพิมพ์สังกระจายของหลวงปู่ทิมค่ะ พระองค์นี้ก็จะเป็นพระปิดตาหลังยันยุ่งของหลวงปู่ทิมนะคะห้าองค์นะคะท่านเป็นองค์หล่อโบราณนะคะเททองและปลุกเสกนะคะ ท่านใดสนใจชุดนี้นะคะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะห้ารายการนี้นะคะท่านที่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านใดศรัทธาหลวงปู่ทิมไม่พลาดนะคะ รวมห้ารายการเลยนะคะท่านนี่ค่ะองค์นี้นะคะเป็นหนุมานนะคะท่าน เป็นองค์หล่อโบราณนะคะ พิธีเททองนะคะท่านห้ารายการนี้ที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบรายการนี้นะคะเป็นเหรียญกลมเขาท่านเหรียญกลมใหญ่ของพระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะเป็นเหรียญปีหนึ่งสองหน้ากากทองนะคะท่าน องค์นี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะหมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะท่านเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะหรือเหรียญเปิดโลกของท่าน หลวงปู่ดูวัดสแกท่านปลุกเสกนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะท่านพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยาท่านปลุกเสกเป็นเหรียญปีสามสองนะคะหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ เหรียญงามนะคะท่านดูมุมไหนก็สวยนะคะหน้าเหรียญท่านชัดนะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสองค่ะหมายเลขสิบสองรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นรวยพันล้านค่ะท่านท่านดูชื่อรุ่นนะคะรุ่นดีรุ่นมหามงคลนะคะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยค่ะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อรวยท่านเยอะควรมีเก็บไว้นะคะท่านเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออันปากกานะคะท่านจะได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมของท่านไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ ไม่พลาดองค์นี้นะคะท่านองค์งามค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้นะคะเป็นเหรียญปีสองห้าห้าห้าค่ะวัดตะโกมอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะรายการนี้นะคะพร้อมห่วงห่วงเลยนะคะท่านขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสามค่ะหมายเลขสิบสามรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้านเช่นกันค่ะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อลงยาค่ะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะเนื้อลงยาท่านเต็มนะคะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะรุ่นรวยทันรวยพันล้านนะคะชื่อรุ่นดีรุ่นมหามงคลค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่านท่านดูนะคะเลี่ยมกรอบทองเลยนะคะ นี่ค่ะด้านข้างก็เป็นลายไทยค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะวัดตะโกมอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาค่ะท่านใดศรัทธารายการนี้แบ่งปันที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ รุ่นนี้นะคะท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ นี่ค่ะเสาห้าเป็นรุ่นรวยเสาห้ารวยพญาไก่ค่ะท่าน ปีหกศูนย์นะคะรวยพญาไก่ค่ะ ท่านใดศรัทธาองค์นี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันนะคะท่านที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ รวยพญาไก่นะคะท่านพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านดูค่ะเนื้อลงยางงามๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่สิบห้าค่ะหมายเลขสิบห้าวันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อสดปากน้ำของท่านพระผงของขวัญหลวงพ่อสดนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงของท่าน อยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ ท่านไม่ต้องกลัวว่าเนื้อผงจะแตกนะท่านนะคะเลี่ยมใส่กรอบกันน้ำให้กับท่านเลยนะคะ ด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านเต็มค่ะ รายการนี้นะคะ แบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ สิบหก ค่ะ วันนี้อาจจะไปไวนะคะท่านต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ให้ทันกันนะคะ วันนี้ค่ะ ไม่รอช้านะคะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะนะคะท่านเนื้อเปียกทองนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ อักขระไว้ว่า ศูนย์ห้า ค่ะ พ่อทวดรายการนี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทแบ่งปันกันไปให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะศรัทธาองค์ไหนรีบโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ หมายเลข สิบเจ็ด รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปวโรวัดรางมั่นนะคะท่าน เป็นเหรียญเสาห้าหลวงปู่แพ้วนะคะปวโรค่ะท่านดูนะคะ ต่อโค้ดค่ะ ลายเส้นตรงเหรียญนะคุณท่าน ลายเส้นคมลายเส้นลึกของท่าน หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เหรียญนี้นะคะ ได้รับพร้อมเลี่ยมใส่กรอบพร้อมห่วงเลยนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ วันนี้ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีของท่าน อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นเหรียญเสาห้าค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ สิบแปด ค่ะ หมายเลข สิบแปด รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะท่าน เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ รุ่นแรกสิทธิ์ทอสร้างถวายนะคะ วัดป่าถ้ำขามนะคะท่านจังหวัดสกลนคร ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะ วันนี้ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ สิบเก้า ค่ะ หมายเลข สิบเก้า วันนี้น้องทานเป็นหลวงพ่อสุดนะคะ ปี สองห้าสองหนึ่ง ค่ะ เป็นรุ่นเสือเพ่นค่ะท่านเนื้อลงยางงามๆเลยนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะเหรียญนี้นะคะ รุ่นเสือเพ่น ขอแบ่งปันนะคะที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะทุกท่าน ท่านใดอยู่รับชมกันถึงท้ายคลิปวิดีโอนะคะ โชคดีมากๆค่ะ วันนี้แบ่งปันให้เฉพาะ อี พี นี้ อี พี เดียวนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ ยี่สิบ ค่ะ หมายเลข ยี่สิบ รายการนี้นะคะ ท่านเป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ มวลสารเดิมๆเลยนะคะ ท่านท่านดูนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเลี่ยมกรอบฝังเพชรให้กับท่านเลยนะคะ ท่านใดสนใจองค์นี้นะคะ วันนี้ขอปล่อยแบ่งปันค่ะท่านที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด รายการนี้นะคะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อปานค่ะท่านพิมพ์ทรงเม่นนะคะ เนื้อดินเผาค่ะท่าน ขอปล่อยแบ่งปันนะคะที่สี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่านด้านหลังยันอักขระท่านเต็มนะคะของหลวงพ่อปานนะคะพิมพ์ทรงเมนค่ะพร้อมเลี่ยมเลยค่ะถัดมาค่ะมาที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะหมายเลขยี่สิบสองรายการนี้นะคะเป็นพระคำข้าวของหลวงพ่อของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะ เป็นพระคำข้าวนะคะเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะท่าน ด้านหลังนะคะเป็นรูปภาพนะคะรูปเหมือนนะคะท่านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะ องค์นี้นะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ยี่สิบสามค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามนะคะอายุท่านแปดสิบสองปีค่ะเนื้อทองแดงรมดำนะคะแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจท่านศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะท่านที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดได้องค์ไหนไปนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านไม่รอช้านะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดท่านพระบ้านรายการดีๆนะคะมีอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นค่ะปิดแล้วปิดเลยนะคะสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะแม่ค้าใจดีคุยง่ายรายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่านฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะหนูลงคลิปทุกๆวันเลยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ